สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นรุ่น Honda Jazz จี เค นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับทางเพชรยนต์นะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเข้าใหม่คันนี้เป็นยังไงมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับหรือว่าล้างรถเลยนะครับเป็นรถเข้าใหม่ที่เพิ่งมาเทิร์นเมื่อเช้าสดๆร้อนๆนี่เองนะครับได้เป็นสีเดิมนะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับกระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำด้านนะทั้งหมดเลยนะครับและมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับเป็นแบบหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะครับและก็คันนี้เนี่ยมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับก็เป็นรถบ้านมือเดียวแท้ๆเลยนะครับเป็นรถที่เทิร์นเข้ามานะครับต้องบอกเลยว่าโครงสร้างคันนี้ยังสวยเดิมแท้นะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของล้อและยางกันนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะอ่าเป็นล้ออลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบห้า นะครับเป็นล้ออลลอยสี่รูนะส่วนยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะรหัสยางอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับซุ้มล้อเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมนะครับหรือว่าตัวรอยซีลตัวน็อตต่างๆเบ้าโช้คเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ติดมาที่ด้านข้างตัวรถนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับอ่ารอบคันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบานหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจนะครับกุญแจจะเป็นรีโมทนะครับแต่ว่ายังเป็นดอกไขอยู่นะครับเป็นรีโมทนะสีดำสวยๆเดิมแท้แบบนี้เลยนะครับดีไซน์สวยงามนะครับเป็นตัว จี เค นะครับสำหรับใครที่กำลังหา Honda Jazz จี เค นะครับตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับใครที่ชื่นชอบรถบ้านอยู่แล้วนะครับลองเข้ามาชมกันนะสำหรับคันนี้นะครับ คิ้วฝากระโปรงท้ายคันนี้ได้เป็นสีดำเงานะครับได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคันนี้รองรับน้ำมัน อี แปดห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับอ่าเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับสำหรับคันนี้นะครับรู้สึกว่าเจ้าของเดิมนะฮะ จะติดในส่วนของปลายท่อไทเทมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะส่วนยี่ห้อเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะใช่ เอ แซด ซี หรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเสียงเครื่องยนต์เพราะเสียงท่อเพราะนะเดี๋ยวผมพาฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันนะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างด้านในนะครับคันนี้ก็เดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับมาดูกันที่ตัวน็อตก่อนนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนทั้งสองฝั่งนะครับรอยเชื่อมรอยซีลนะครับสวยงามเดิมแท้จากโรงงานนะฮะสำหรับคันนี้ก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับในส่วนของห้องเก็บของนะครับได้ในส่วนของถาดรองอ่าถาดยางรองพลาสติกเป็นที่เรียบร้อยนะมาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ อ่าแม่แรงนะครับเครื่องมือครบถ้วนนะครับคันนี้ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะเป็นแบบล้อกระทะนะครับสำหรับคันนี้ก็รอยซีลทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถบ้านนะครับที่ลูกค้าก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะสภาพเนี่ยป้ายแดงเลยนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิมว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับสำหรับคันนี้นะตัวเหลี่ยมสันเนี่ยคมชัด นะครับสวยๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับคันนี้ อ่าโอเคนะฮะ สวยนะครับสวยนะคันนี้ก็เจ้าของเดิมใส่พรมมาให้ด้วยนะเป็นแบบลายตารางหมักฮอตนะครับก็ไปฟังเสียงท่อกันก่อนไหมฟังเสียงท่อก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ นะก็ท่อถือว่าไม่ได้ลั่นหรือว่าดังจนเกินไปนะครับถือว่ากำลังโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลุกให้ดูเบาะก่อนนะครับเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพเดิมๆเลยนะฮะก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรอยยับเนี่ยเบาะผ้าเนี่ยจะน้อยมากอยู่แล้วนะครับส่วนลวดลายนะรู้สึกว่าจะเป็นอ่าลายตารางนะฮะตารางอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับสีเทานะครับสวยมากนะครับแผงประตูนะครับจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เป็นผ้านะฮะแล้วก็กระจกเนี่ยปรับขึ้นลงออโต้นะคันนี้รู้สึกว่ายังไม่มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่ากระจกปรับไฟฟ้าที่ด้านข้างตัวรถนะครับสำหรับคันนี้มีลำโพงด้านล่างให้หนึ่งตัวนะครับ ถัดเข้ามาข้างในนะครับคันนี้มีในส่วนของระบบการลื่นไถลนะครับ วี เอส ซี ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกนะครับอยู่ตรงนี้นะกดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Eco Mode นะครับ Honda เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะชอบอมีให้มานะครับในส่วนของ Eco Mode ใครที่ชอบอยู่แล้วก็ดีเลยนะฮะในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะฮะเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีโลโก้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับชุดเรือนไมล์นะครับเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ไมล์แท้เดิมนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โลนะครับไมล์แท้นะครับคันนี้ไมล์แท้นะตรวจสอบได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลกันต่อเลยนะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนนะฮะโทนสีดำล้วนนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเครื่องเล่นเนี่ยเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับใส่ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตรงนี้สามารถรับสายโทรศัพท์ได้เลยเห็นไหมก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์อนาล็อกปรับมือ นะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ด้านล่าง หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้ หนึ่ง ช่องนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ เบรกมือแอนะล็อกนะครับ ก็เป็นเบรกมือแบบยังไม่ไฟฟ้านะ พูดง่ายๆนะครับ ก็ที่พักแขนจะไม่มีนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ ใครที่เป็นสาวกอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพดีมากนะครับ ผมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวเราปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นหน่อยเนี่ยถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ เบาะพับได้นะ แล้วก็ในส่วนของหลังคาเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีร่องรอยการเจิมมาบ้างเล็กน้อยนะ รถบ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะมีรอยเจิม ถ้าไม่ใช่รถบ้านเนี่ยอาจะไม่ค่อยมีรอยเจิมนะ ถ้าเป็นรถบริษัทเนี่ยจะไม่มีรอยเจิมเลยนะ แต่ถ้าเป็นรถบ้านจะมีรอยเจิมมาให้นะครับอ่ะในส่วนของเบาะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสามารถพับได้นะครับ พับได้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พับเบาะให้ดู อ่ะนี่นะ ก็จะพับเป็นแนวระนาบเดียวทั้งสองเบาะได้เลยนะครับ ก็อ่าเพิ่มพื้นที่การใช้สอยนะครับ ก็สบายๆนะสำหรับคันนี้นะ ใครที่ชอบปิกนิกนะครับ น่าจะชอบนะสำหรับการพับเบาะของ Honda Jazz นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz จี เค นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะ อ่ะคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถเข้าใหม่เทิร์นมาเมื่อเช้านะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะครับ คันนี้ก็สดๆเลยเราพามาชมกันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะครับ สี่ สูบเดิมแท้จากโรงงานนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ยก็เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ก็รอยแต้มสีเดิมแท้โรงงาน มี เอ บี เอส ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ตัวน็อตคานด้านในนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ ไม่เคยถูกไขนะครับ จุดเม็ดอาร์ชัดเจน น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ คันนี้ก็แก้มซ้ายขวาเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้งาน คานหน้าเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยชัดเจนนะ ตรวจสอบได้นะครับ คันนี้โครงสร้างถือว่าสวยนะครับ ต่อให้เป็นรถบ้านนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเราก็ถือว่ายังคัดเกรดให้นะฮะ คัดเกรดให้นะครับ เป็นเกรด A อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตามลิงก์ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ